สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันในชุดสรุปนะครับ 3 ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรนะครับที่ลงไว้ทั้งหมดนะครับในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับงวดนี้งวดที่แล้วที่สรุปให้ก็เข้ามาที่ คู่ 63 นะครับแต่ว่าอยู่ในชุดเต็มนะครับ 63 นะครับในชุดเต็มมันก็ 16 คู่ก็เยอะอยู่นะครับถ้าจะให้ซื้อทั้งหมดมันก็คง ซื้อไม่ไหวนะครับ ในกรอบนี้จะคัดเด่นตามแต้มรวมนะครับงวดที่แล้วแต้มรวมหลุดนะครับในกรอบนี้ก็เลยหลุดนะครับถ้าแต้มรวมไม่หลุดก็จะอยู่ในกรอบนี้ก็จะ ตามคู่เด่นนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วแต้มรวมหลุดนะครับงวดนี้ก็ลองดูนะครับถ้าใครไม่มั่นใจในแต้มรวมก็ลองพิจารณาเอานะครับจากชุดเต็มนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับภาพรวมของสูตรนะครับงวดนี้ที่ลงไว้หลักร้อยก็จะมีอยู่4สูตรนะครับ ชุดแรกมี2สูตรเทียบชนชนกันที่เลข3กับเลข6ชุดที่2ชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมทั้ง4สูตรนะครับหลักร้อยก็จะชนกันอยู่ เลข3นะครับชนกันอยู่ที่เลข3 3สูตรเลข4ก็3สูตรนะครับ แล้วก็เลข6ก็3สูตรนะครับ ตัวอื่นก็อย่างละ1สูตรนะครับ1สูตร2สูตรนะครับ ในหลัก10นะครับสูตรที่ลงไว้ก็จะมีอยู่2 4 7สูตรนะครับ หลักหน่วย6สูตรนะครับ ในหลัก10ชุดแรกนี้ชนกันที่6กับ7นะครับชุดที่2 3สูตรเทียบชนชนกันที่เลข5ตัวเดียว ชุดที่3 2สูตรเทียบชนชนกันที่เลข4นะครับแต่เรามาดูตัวชนทั้ง3ชุดนี้ก็ ไม่ชนไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวมา ดูจากภาพรวมนะครับหลัก10หลักหน่วยถ้าเรามาดูตัวชนก็จะมีนะครับชุดแรกชนกันที่810ชุดที่2 3 6 7นะครับชุดที่3 780ก็จะมีตัวชน ชุดแรกกับชุดที่3นี่8กับ0ชุดที่2กับชุดที่3นี่ก็ชนกันที่เลข7นะครับก็ ลองดูนะครับถ้าใครไม่ ถูกใจตัวที่เลือกมาก็ลองพิจารณาดูนะครับผมจะเลือกมานะครับตามนี้นะครับ หลักร้อย ก็เอาตามสูตรนะครับ3 4 6หลัก10นะครับชุดเต็มก็เลือกมานะครับหลักละ4ตัวนะครับหลัก10หลักหน่วย ก็จะมีเลข2เลข4เลข5เลข9นะครับ หลักหน่วยก็0178นะครับที่มองว่านะครับมีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับตามสูตรนะครับจากภาพรวมแล้วนะครับ ถ้าตามนี้นะครับจับคู่ก็จะได้16คู่ชุดนะครับ หลักละ4ตัวนะครับ หลัก10นะครับ2 4 5 9หลักหน่วย0 1 7 8นะครับจับคู่กันแล้วก็จะได้16คู่ชุด วันนี้ก็ลองดูนะครับก็จะคัดเด่นให้ตามแต้มรวมนะครับถ้าใครไม่มั่นใจแต้มรวมก็ลองพิจารณาจากชุดเต็มนะครับ งวดนี้แต้มรวม2ตัวบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ เพราะว่าแต้มรวมของงวดที่แล้วหลุดนะครับอันนี้2สูตรเทียบชนเป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกที่เราจะมาลุ้นกันมันจะ เป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ2สูตรนะครับชนกันที่แต้ม1แต้ม2แต้ม9นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์ดูไปในชุดนี้นะครับที่เลือกมา คู่ที่ตรงแต้มนะครับ ก็จะมี คู่แรกนะครับ20นะครับ อันนี้เข้าแต้ม2 2 1แต้ม3ไม่มีนะครับ2 7แต้ม9 2 8แต้ม0ไม่มีนะครับแต้ม4ไม่มีแต้ม5ไม่มีแต้ม1นะครับ4 7แต้ม1 4 8แต้ม2 5 0แต้ม5ไม่มี5 1แต้ม6ไม่มีนะครับ5 7แต้ม2 5 8แต้ม3ไม่มีนะครับ90แต้ม9 91แต้ม0นะครับไม่มี97แต้ม6ไม่มีนะครับ98แต้ม7ไม่มีนะครับ งวดนี้ชนกัน อยู่แค่6ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 6คู่ชุดเท่านั้นนะครับงวดนี้ ที่ตรงแต้มนะครับ เดี๋ยวคัดออกมาให้ดูง่ายๆนะครับ ก็จะมีคู่20 27 47 48นะครับ57 90นะครับ งวดนี้6คู่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับใน6คู่นี้จะมีมาหรือไม่นะครับคัดเด่นตามแต้มรวมนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วนี่8คู่นะครับ ตรงแต้มแต่ว่าแต้มรวมหลุดนะครับงวดที่แล้ว ถ้าใน6คู่นะครับถ้าเรามามองนะครับมาดูตามตัวเด่นนะครับตามสูตร ก็ มองว่านะครับงวดนี้โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ มันจะเป็นไหมนะครับ ในหลักร้อยก็มองว่าให้น้ำหนักไปที่เลข4นะครับเลข4กับเลข6นะครับ เน้นไปที่เลขคู่นะครับหลักร้อย หลัก10ก็ มองว่านะครับ เลข2เลข4นะครับ ตัวรองมาถ้าเป็นเลขคี่ก็จะเป็นเลข5นะครับที่มองว่า น่าสนใจนะครับ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ มีเลข0นะครับที่ น่าสนใจ ตัวรองลงมาก็จะเป็นเลข8นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขคี่ก็เลข7นะครับ ที่น่าสนใจนะครับในหลัก หน่วยนะครับ ถ้าในนี้นะครับใน6คู่ชุดนี้คู่ที่มองว่าเด่นนะครับ ตัวเด่นก็ให้น้ำหนักไปที่ เลข2นะครับ แล้วก็เลข4ถ้าเอาตามตัวเด่นนะครับก็จะมีคู่20 27นะครับ47 48นะครับ4คู่นะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นถ้ามาตามสูตรนะครับอันนี้ผมคัดเด่นให้ตามสูตรนะครับ คัดเด่นให้ตามสูตรแต้มรวมนะครับ ในชุดเต็มก็คัดมาตัวที่คิดว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับหลักละ4ตัวหลัก10หลักหน่วยนะครับ จับคู่ก็ตามนี้อันนี้คัดเด่นตามสูตรแต้มรวมนะครับถ้าใครไม่มั่นใจสูตรแต้มรวมก็ ลองพิจารณาจากชุดเต็มนะครับเผื่อว่างวดที่แล้วก็ มาในชุดเต็มนะครับงวดที่แล้ว คู่63นะครับ ถ้าเรามาจับ3ตัวนะครับจับ3ตัว ชุด3ตัวก็จะจับให้ตามแต้มรวมนะครับ แต้มรวม3ตัวบนนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ ก็ที่เห็นผลงานก็2งวดติดนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับที่ลง17มกราแล้วก็1กุมภาเข้ามา2งวดติดนะครับ2สูตรเทียบชน ของงวดนี้16กุมภานะครับแต้มรวม3ตัวบนงวดนี้ชนกันอยู่3แต้ม6 7 9นะครับ ก็จะจับให้ตามแต้มนะครับคู่ที่ตามแต้มนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ20นะครับ ก็จะมี420อันนี้เข้าแต้ม6นะครับ420เข้าแต้ม6นะครับเอา3มาใส่เป็น5แต้มไม่เข้านะครับเอา6ใส่เป็น8ไม่มีนะครับจับให้ตามแต้มนะครับใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับ แล้วก็448 12อันนี้ก็เข้าแต้ม6นะครับ แล้วก็4 5 7นะครับที่เข้าแต้มนะครับ แล้วก็6 4 7นะครับ ก็จะมีอยู่4คู่นะครับที่เข้าแต้มนะครับงวดนี้ จะ เป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ420นะครับเข้าแต้ม6 448ก็แต้ม6นะครับ อันนี้ก็แต้ม6อันนี้แต้ม7นะครับแต้มรวมนะครับตามแต้มรวมนะครับ ที่จับให้ตามนี้ถ้าเอา3มาใส่นะครับหลักร้อยที่เลือกมานะครับ หลักร้อยที่เลือกมา ก็ไม่เข้าแต้มนะครับ เอา6มาใส่ก็เป็นแต้ม8ก็ไม่มีนะครับอันนี้จับให้ตามแต้มนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับงวดนี้มีอยู่4คู่นะครับชุด3ตัวนะครับที่ จับแล้วเข้าแต้มนะครับที่ตรงแต้มนะครับจะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ถ้าใน4คู่นี้นะครับก็มองว่านะครับก็ จริงๆก็ชอบทุกตัวนะครับ ถ้าใครงบน้อยถ้าจะเน้นนะครับก็ลองดู ส่วนตัวนะครับ จริงๆก็ชอบหมดนะครับ4คู่นี้นะครับก็ลองดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกเอานะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ คุณผู้ชมก็ลอง ไปพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับเผื่อใครจะแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ของงวดนี้ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยนะครับถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไป ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็หลังรู้ผลนะครับค่อยมาว่ากันนะครับแต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาเพิ่มเติมให้ ถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตัดสินใจ ก็ย้ำอยู่เสมอนะครับขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ดูแล้วว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์นะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ